สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหล่อนทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาค่ะ ไก่ทอดน้ำปลาอีกแล้ว น่องติดสะโพกนะคะทำน่องติดสะโพกอืม นี่ค่ะ กำลังเดือดอัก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  ไฟไม่แรงเท่าไหร่นะคะ อืม ไฟ ไฟปานกลางนะคะ อืมเดี๋ยวมันไหม้ก่อนสุกนะคะ กลับนะ ข้าง ลองกลับข้างนะคะ อู้ วันนี้ทำสี่น่องนะคะน่องติดสะโพก น่องติดสะโพกนะคะ วันนี้จะลองทำสี่น่องค่ะ เหลืองๆเลยนะคะ ไป จะไป กินที่ทำงาน เดี๋ยววันนี้ยายหล่อนจะไปช่วยลูกทำงานด้วยนะคะ จะไปซื้อส้มตำเอา ไปซื้อส้มตำนะไปกิน ไปกินกับส้มตำด้วยข้าว เดี๋ยวข้าวห่อไปที่บ้าน นะคะวันนี้เอาข้าวสวยไปด้วยข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ จะไปซื้อส้มตำเอา นะคะที่ใกล้ๆที่ทำงานลูกเนาะ ใครอยากกินด้วยก็มาด้วยมาเลยนะคะ <laughs> วันนี้ได้ไก่ทอด น้ำปลาน่องติดสะโพกนะคะไปกินด้วยนะคะ <laughs> มามามากินด้วยกันนะ เดี๋ยวหล่อนกลับข้างอีกแล้วค่ะใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูอีกสองน่องนะคะ ตัวนี้ทอดอีกหน่อยมันก็เสร็จแล้วนะคะสุกแล้วเดี๋ยวเอาอีกสองน่องลง นะคะ ค่ะนี่ค่ะใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะคะนี้ สุกสุกแล้วจ้าวันนี้เดี๋ยวเราจะตักขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวเอาอีกสองน่องนั้นลงนะคะ อืม น่ากินจังเลย น่ากินจังเลยจ้า นี่ค่ะ เราขึ้นมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่จานไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ <coughs> สองน่อง สองน่องสุดท้ายนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปแล้วก็พลิกนะคะ พลิกไปพลิกมาเนาะเดี๋ยว เอ่อไม่ให้มันไหม้นะคะ อืม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ไปกินที่ทำงานลูกสองน่องนะคะ แล้วก็เอาไว้บ้านสองน่องนะคะ ยายหล่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ